มีไอจีแล้ว วิวชวิณ ติดตามแค่ สาม คนส่องช็อตคุ้นๆถ่ายกับเบลล่า วิวชวิณ เจียรวนนท์นักธุรกิจทายาทแสนล้านเครือ ซี พี ส่องความหล่อสู่มหาภาพคู่เบลล่าจากไอจีหลังเจ้าตัวเปิดเป็นสาธารณะ หลังมีข่าวลือนางเอกสายบุญเบลล่ารานีซุ่มปลูกต้นรักอย่างเงียบๆกับวิวชวิณ เจียรวนนท์นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงวัย สามสิบสอง ปีทายาทแสนล้านเครือ ซี พี ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮามากๆเพราะนอกจากจะมีภาพที่วิวและเบลล่าอยู่ในกวนทริปเที่ยวเดียวกันแล้วยังมีภาพของทั้งคู่ร่วมในพิธีทำบุญด้วยกันอีกตอกย้ำข่าวลือมากๆและหลังจากนั้นชาวเน็ตได้อยากเห็นไลฟ์สไตล์ของวิวชวิณกันหนักมากแต่ในโซเชียลมีเดียต่างๆของเจ้าตัวยังขอให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวมีเฉพาะคนสนิทที่สามารถติดตามได้เท่านั้นแต่ล่าสุดวิวชวิณได้เปิดอินสตาแกรมเป็นสาธารณะให้แฟนคลับได้ติดตามไลฟ์สไตล์เท่ๆแล้วมีแฟนคลับกดติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนอกจากนี้วิวชวิณยังได้ลงภาพของตนเองในตอนเด็กกระทั่งเข้าสู่เรื่องราวบทบาทการเป็นนักธุรกิจระดับหมื่นล้านต้องบอกว่าหลังจากที่วิวชวิณได้เปิดไอจีให้ติดตามแล้วแฟนๆแห่ส่องภาพคู่กันยกใหญ่เลยทีเดียว